สวัสดีครับโอ้โหมาแต่เช้านะครับมาทุกวันนะครับเป็นแนะนำแบลงค์กันนะฮะวันละรุ่นนะครับผมอันนี้ก็ นะครับก็จะเป็น Sig Sauer นะครับรุ่นนี้ฮะก็ จะเป็นรุ่น พี สามสองศูนย์ นะครับลองดูก่อนนะครับผมเปิดให้ดูตัวปืนกันสวยงามฮะนะครับอ่านี่จะมีกล่องเคสอย่างดีเนาะเรามีสอง magazine นะฮะมีน้ำมันให้ด้วยนะครับผมมีแส้ให้ด้วยนะฮะครับก็แถมลูกไปนะหนึ่งกล่องนะฮะ ตัวนี้พิเศษครับผม ครับผมอ่า รับไปเลยนะครับผมพร้อมส่งฟรีด้วยนะฮะค่าส่งฟรีเราก็มีโปรโมชั่นก็สามโปรนะครับก็หนึ่งโปรก็อ่าแจกคูปองนะฮะลุ้นรางวัลนะฮะครับแจกนี้ให้ลูกค้าไปเนาะรางวัลให้เราก็ใส่กล่องจับรางวัลก็สามสิบเอ็ดนะ ได้รับรางวัลใหญ่นะครับแต่โชคดีครับก็อีกสองมีรางวัลที่สองที่สามปลอบใจด้วย นะ <laughs> ครับผมแล้วก็ โปรที่สองก็ถ้าซื้อครบพันบาทก็ลดไปสิบบาทฮะถ้าโปรที่สามก็ถ้าซื้อครบพันบาทก็ได้หนึ่งแต้มสะสมครบสิบแต้มก็ได้ของรางวัลเดี๋ยวเราลงทางนี้ให้ครับทาง ทางช่อง YouTube ให้นะครับผมโอเคนะครับการซื้อขายแบลงค์กันก็ใช้เอกสารเราก็จะมีบัตรประชาชนเดี๋ยวลงรายละเอียดให้นะครับกับพร้อม เซลฟี่ด้วยนะครับว่าแล้วก็เกาะหมายเลขเนาะอันนี้ ให้ลูกค้าไปหนึ่งใบแล้วของเราเก็บไว้หนึ่งใบนะฮะแล้วก็สามารถไปขึ้นทะเบียนที่อำเภอได้เลยนะครับผมเนาะครับทำให้ถูกต้องนะครับผม สะสมมา ไว้ยิงเล่นแล้วก็สบายใจนะครับโอเคครับปืนรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ทำได้สวยงามนะฮะ ก็คือเป็นแบบนี้นะฮะ ไม่สามารถจะแปลงได้นะครับผมเป็น ปืนแบลงค์กันเสียงเปล่าเองนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็เป็นปืนที่ถูกกฎหมายเนาะ นะครับเราก็เล่นไว้สะสมแล้วกันฮะนี่ก็ใส่ได้ลูกได้สองแมกกาซีนฮะ นะครับผมเนี่ยสามารถค้างสไลด์ได้ครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สามารถใส่ลูกได้นะฮะแต่เรา จะใส่ลูกแบบ อันนี้ที่ทดสอบยิงแล้ว <laughs> แล้วลูกใหม่ๆนี่คงก็อย่างว่ากลัวลั่นอยู่นะครับเพราะว่าสถานที่ไม่อำนวยนะฮะ ถ้าลั่นมาก็จะทำให้ ไอ้ ไม่ได้นะครับผมเพราะเขาไม่อนุญาตเนาะต้องเป็นสนามยิงปืนนะฮะ ใส่ได้นะฮะประมาณอยู่ ตามนี้ครับผมทดสอบให้ดู ก็ใส่ได้หลายลูกนะครับผมก็หลาย โอเคนะครับนี่ อึ๊บใส่ก่อนจะแข็งหน่อยนะครับใหม่ๆครับเป็นแม็กใหม่ก็สปริงจะแข็งฮะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับนี่ก็เราก็ล็อกลงมาค่อยๆนะครับก็สามารถดันได้นะครับไม่มีลูกยิงก็ไม่ออกครับอ่า นี่ครับก็ใส่เข้าไป ครับประมาณนี้ ตอนนี้ยังไม่เข้าดีนะฮะเดี๋ยวกันฮะ เกิดอะไรขึ้น โอเคได้นะฮะนี่ก็ขึ้นนะฮะใส่ลูกได้แล้วก็สลัดออกมาครับผม อ่าในประมาณการสไลด์นะครับโอเคนะครับผม ก็น่าสะสมมีรุ่นฮะสวยงามมากลิขสิทธิ์สวยงามของ Sig Sauer เลยนะครับโอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็แนะนำวันละรุ่นแล้วกัน <laughs> สนใจก็ทักมานะฮะที่ร้านบีกันพะเยาทาง ไอ ดี ไลน์นะฮะทาง ไลน์ของเราปลอดภัยนะครับถ้าสอบถามดูก่อนแล้วสั่งซื้อได้นะครับ โอเคนะครับผม แบลงค์กัน ซิกเออร์ พี สามสองศูนย์ ครับพบกับคลิปใหม่ๆนะครับผมเราก็แนะนำทุกวันนะฮะวันละรุ่นนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ